สวัสดีครับนักเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องของคำสั่ง ในการวนซ้ำ for นะครับไปแล้วนะครับ อาทิตย์นี้นะครับเรื่องของการทำซ้ำด้วยคำสั่ง while ซึ่งลักษณะการทำงานนะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็คือ จะทำในกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อย่างตัวอย่างแผนผังนะครับ เริ่มต้นแล้วก็ คำสั่ง แล้วตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำคำสั่งที่อยู่ใน บล็อกคำสั่ง ทั้งหมด แล้วก็กลับมาตรวจสอบเงื่อนไขอีกครั้ง ถ้ายังคงเป็นจริงก็จะทำซ้ำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่จริงนะครับ ก็จะออกจาก ลูป while ไปนะครับ เรามาดูนะครับ การเขียนโปรแกรมบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ จากชั่วโมงที่แล้วเราใช้คำสั่ง for นะครับ คำสั่ง for ทบทวนคำสั่ง for ก่อนนะครับ for i ในตัวอย่างนี้ต้องการเขียนโปรแกรมแสดงตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หก นะครับ in range หลังคำสั่ง for หรือคำสั่ง while ทุกครั้งต้องมีโคลอนนะครับ แล้วก็คำสั่ง if ด้วยนะครับ ต้องมีโคลอน เพื่อบอกว่าตอนนี้จะเริ่มบล็อกคำสั่งนะครับ คือคำสั่งที่อยู่ภายใต้ เงื่อนไขนั้นนะครับ ตอนนี้ เราอยากจะแสดงตัวแปร i ออกมาก็ print print i นะครับ วงเล็บ แล้วก็ดูผล ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือ i จะเริ่มที่ ศูนย์ และไปสิ้นสุดที่ตัวที่ หก ก็คือเลข ห้า นั้นมี ห้า มี หก ตัวแต่ว่าเริ่มที่ ศูนย์ นั้นผลลัพธ์ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนคำสั่งคำสั่ง for ตรงนี้นะครับ loop for ให้เป็น loop while เราก็ต้องบอกว่าตัวแปร i นะครับ อ่าไหนเขียนข้างล่างก่อน เราต้องให้ i เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เพราะเริ่มต้นที่ ศูนย์ แล้วก็ while นะครับ i น้อยกว่า น้อยกว่า หก นะครับ หรือจะบอกว่า i น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า ก็ได้นะครับคำความหมายเดียวกัน นะครับ หลัง คำสั่ง while เราก็ต้องใส่ โคลอนนะครับ พอ enter มามันจะย่อหน้าอัตโนมัติ แล้วภายในคำสั่ง while เราก็เขียนคำสั่งต้องการให้แสดงตัวแปร i ออกมานะครับ ก็ print i อ่า enter แต่คำสั่ง while นะครับ ตัวแปร i ตัวนี้จะไม่เพิ่มค่าจนกว่าเราจะสั่งให้เพิ่มค่านะครับ ส่วนคำสั่ง for ทุกครั้งที่จะวนกลับไปที่คำสั่ง for ตรงนี้นะครับ i จะถูกเพิ่มค่าขึ้นอีกหนึ่งทุกรอบนะครับไอ้ไม่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือทุกรอบมันจะมีการเพิ่มค่าขึ้นหนึ่ง แต่สำหรับ while ถ้าเราไม่ใส่ให้เพิ่มค่าเราไม่กำหนดเพิ่มค่านะครับ มันจะเป็นค่าเดิมตลอดคือศูนย์มันจะวนศูนย์อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ออกจากลูปมันก็เรียกว่าการติดลูปนะครับ นั้นเราก็ต้องใส่ ตัวแปร i นะครับ i เท่ากับ i บวกหนึ่งเป็นการเพิ่มครั้งละหนึ่งถ้าเราเพิ่มครั้งละสองก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ สอง สี่ หกนะครับศูนย์ สอง สี่ถึงหกจะไม่มีนะครับนั้นเราก็เพิ่มทีละหนึ่ง เราต้องการผลลัพธ์ให้เหมือนกับอันอันแรกนะครับคือ for แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ อ่าเราก็ลองดูผลอ่านี่ก็ แต่กูจะ mark อ่า ถ้าเรา mark อย่างนี้ก็คือมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือมันจะไม่ไปไปไม่ไม่ไปประมวลผลนะครับคำสั่งเหล่านี้อ่าก็รันดูผล อ่าถึงไหมตัวแปร i mark เกินไป i นะครับไม่ได้เริ่มต้นอ่า i เริ่มต้นที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งผลลัพธ์จะเหมือนกับคำสั่ง for แต่ว่าตรงคำสั่ง while loop while นี้เราเขียนคำสั่งมากกว่านะครับ อ่าซึ่งคำสั่ง for และ while เราก็ใช้ เหมือนกันแต่ว่า คำสั่ง while จะใช้กรณีที่เราทำงานซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ว่าจะซ้ำกี่รอบ เราก็อาจจะใช้คำสั่ง while นะครับ ส่วนคำสั่ง for ก็คือเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะวนซ้ำกี่รอบหรือประมาณกี่รอบนะครับ เรารู้จำนวนสูงสุดเท่าไหร่ เราก็ใช้คำสั่ง for ส่วน while เราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีวนซ้ำเท่าไหร่ อย่างเช่นการสร้างเมนูต่างๆนี่ครับ เราไม่รู้ว่าผู้ใช้จะกด ออกเมื่อไหร่มันก็ต้องวนซ้ำอยู่ตรงนั้นจนกว่าผู้ใช้จะสั่งให้ออกนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันตอนหลังนะครับคำสั่ง เกี่ยวกับเมนู เรามาดูการใช้คำสั่งตัวอย่างการใช้คำสั่ง while นะครับอย่างเช่น ศูนย์ถึงน้อยกว่า น้อยกว่าสิบให้มากหน่อย ครูต้องการให้เพิ่มทีละสองก็แค่บวกสองเข้าไป ผลลัพธ์เห็นไหมครับก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดอ่า ก็มันจะบวกเพิ่มไปทีละสองนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มที่เริ่มที่สอง นะครับเราสามารถกำหนดเริ่มต้นได้ว่าเราไม่ต้องการเริ่มที่ศูนย์เราเริ่มที่สอง อ่ามันก็สอง วนไปบวกสองก็เป็นสี่นะครับก็แสดงสี่ออกมา พอมาเจอนี้บวกไปสอง สี่บวกสองก็เป็นหกนะครับกับก็ยังน้อยกว่าสิบก็ ปริ้นค่า i ออกมาก็เป็นหก หกมาบวกอีกสองก็เป็นแปด แปดนะครับวนกลับไปแปดก็ยังน้อยกว่าสิบก็ปริ้นค่า i ออกมาก็ได้แปด มาบวกสองอีกทีก็เป็นสิบกลับไปสิบน้อยกว่าสิบนะซึ่งมันเป็นเท็จแล้วนะครับก็ไม่เท็จก็มันก็ไม่ทำต่อมันก็จบการทำงานแค่นี้ นะครับ ดูตัวอย่างที่นะครับเป็น อ่าเป็น list อ่ามันตัวอย่างนี้นะครับถ้าเรา อยากได้จำนวนคี่อ่าทำยังไงนะครับอ่าอยากได้จำนวนคี่ เมื่อกี้ได้จำนวนคู่ออกมาอยากได้เป็นคี่ก็เปลี่ยนค่าเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับก็คือบวกไปสองนะครับ นะเราเปลี่ยนมากกว่านี้ก็ได้บวกสามบวกสี่บวกห้าแล้วแต่เรานะครับแต่ว่าเงื่อนไขมันจะทำเมื่อ i ตรงนี้นะครับน้อยกว่าสิบ เมื่อมากกว่าสิบเมื่อไหร่มันก็จะจบการทำงานทันทีนะครับ นะถ้าเราบวกตัวเลขมากๆการทำซ้ำตรงนี้มันก็จะน้อยลง บวกห้า หนึ่งบวกห้านะครับมันก็จะได้แค่สองตัวหนึ่งกับหก นะครับเพราะบวกครั้งละห้า อย่างเช่น เราต้องการใช้กับตัวแปรที่เป็น list บ้างนะครับ ก๊อปมานะครับ ตัวแปร i ตรงนี้ไม่ใช้แล้ว ตัวแปร a นะครับเป็นตัวแปรชนิด list นะครับ list ก็คือจะมีจำนวนสมาชิกอยู่ข้างในนะครับกี่ตัวแล้วก็แล้วแต่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ i ต้องเริ่มต้นที่ ที่ศูนย์นะครับเพราะว่าการนับ list มันจะนับ list ตัวที่ศูนย์เริ่มที่ศูนย์นะครับแล้วก็ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับมีสี่ตัวแต่ว่าสมาชิกตัวที่สามนะครับสูงสุด ดังนั้น i นะครับยังน้อยกว่า len len เป็นตัวนับจำนวนนะครับว่ามีสมาชิกกี่ตัวของตัวแปร a นะครับตัวแปรแบบ list อ่ามันก็นับมาได้สี่ตัวแสดงว่ามันจะทำซ้ำตรงนี้ประมาณสี่รอบนะครับวนซ้ำจำนวนสี่รอบ อ่า ในขณะที่มีการวนซ้ำก็จะมีการใช้คำสั่ง if เข้ามาช่วยนะครับในการตรวจสอบเงื่อนไข if a ตัวที่ i นะครับก็คือตัวแรกก็คือตัว i ตัวที่ศูนย์นะครับ หารสองอย่างนี้ก็ได้การหารให้เหลือเศษนะครับ หารเอาเฉพาะเศษ ถ้าเป็นเศษเป็นศูนย์แสดงว่าจำนวนนั้นต้องเป็นจำนวน คู่นะครับที่หารสองแล้วไม่ไม่มีเศษก็เป็นจำนวนคู่ถ้าหนึ่งหารสองมันจะมีเศษ สามหารสองก็จะได้ หนึ่งจุดห้า มันก็จะมีเศษนะครับแต่ถ้าสี่หารสองได้สองพอดีไม่มีเศษเศษเป็นศูนย์นั้นตรวจสอบเงื่อนไขว่าถ้าเมื่อไหร่หารด้วยสองแล้วเศษเป็นศูนย์แสดงว่ามันเป็นจำนวน จำนวนคู่ก็ปริ้นค่า นะครับ คำว่าปริ้นมันอยู่ ในบล็อกของ if นะครับก็คือมันจะทำภายใต้เงื่อนไขของ if อพอปริ้นค่า a ตัวที่ i ออกมานะครับ แล้ว i บวกเท่ากับหนึ่งก็คือหรือเท่ากับ i บวก i เท่ากับ i บวกหนึ่งก็คือเพิ่มค่า i อีกหนึ่งนะครับ ใน loop while เราจะต้องมีการบอกให้เพิ่มค่านะครับ มันก็จะวนซ้ำกลับไปก็คือค่า i ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งอ่ามันก็ไปตรวจสอบตัวที่หนึ่งตัวอีกก็คือสองอ่ามันก็จะวนซ้ำมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ไปตรวจสอบตัวที่สามตรวจสอบตัวที่สี่พอครบนะครับครบสี่ตัวมันก็ออกก็คือจบการทำงานอ่าเรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้สองกับสี่เพราะมีสองกับสี่เท่านั้นที่หารหารสองแล้วมีเศษเป็นศูนย์แล้วก็ได้จำนวนคู่ออกมานะครับ จากการใส่ตัวเลขอ่ายกลองเพิ่มตัวเลขเข้าไปนะครับอ่าอย่างเช่น เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้าสิบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะลองดูผลว่าตัวเลขอะไรบ้างครับที่เป็นจำนวนคู่ ก็สั่งเข้าไปนะครับ ก็คือสอง สี่ แปด แล้วก็ห้าสิบเห็นไหมครับ มันก็จะตรวจสอบออกมาได้ว่าตัวเลขอะไรบ้างเป็นจำนวนจำนวนคู่นะครับอ่าหรือเราใช้ while ในกรณีที่เรานะครับ ไม่ไม่ทราบว่าจะวนซ้ำทั้งหมดกี่รอบนะครับอ่าอย่างตัวอย่างนี้ก็คือทำซ้ำในขณะที่เป็นจริง อันนี้ก็เหมาะกับการทำเป็นเมนูแล้วก็ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่ผู้ใช้จะเป็นคนเลือกที่จะออกจากการทำงานเองนะครับอ่าอย่างเช่นนี้ while true ในขณะที่จริงก็ให้แสดงค่าหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็บอกว่าทำต่อไป สอง จบการทำงานก็คือเมื่อผู้ใช้กดสองให้ออกนี่คือเงื่อนไขที่เราวางเอาไว้นะครับ แต่ว่าตรงนี้คำสั่ง print ก็คือแสดงข้อความให้เราได้ทราบว่านะครับว่าให้หนึ่งทำอะไรสองทำอะไร แล้วก็ ch เท่ากับ input นี่เป็นตัวแปรตัวแปรสำหรับรับค่าจากการกดแป้นพิมพ์นะครับเพราะว่า input คือรับค่าข้างในวงเล็บแล้วก็ใส่ข้อความนะครับ คือข้อความในวงเล็บต่างๆ นี้เราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ แต่ว่าที่ครูไม่พิมพ์เพราะมันจะเกิดการชดเชยสระนะครับ มันจะยากในการพิมพ์หน่อยหนึ่งก็เลยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือในในวงเล็บนะครับ ในเครื่องหมายตัวนี้นะครับ คือเราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าตอนรับตอนแสดงผลก็แสดงผลตามที่เราพิมพ์ จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบตัวแปร ch ว่าเท่ากับเท่ากับสองหรือไม่นะครับเหตุผลที่ใส่สองเนี่ยมีเครื่องหมายฟันหนูอยู่อันหนึ่งนะครับ เครื่องหมายลูกน้ำอยู่ เพราะว่าตอนเรารับไปมันจะเป็นข้อความนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่มันจะเป็นตัวเลขซึ่งแต่ว่าเราต้องมาใส่ตัวฟังก์ชันในการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ครูไม่ไม่ต้องการเปลี่ยนก็เลยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับว่าเป็นข้อความ เท่ากับสองตัวก็คือใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นเท่ากับตัวเดียวก็คือเป็นสมการนะครับในการคำนวณหรือการกำหนดค่าแล้วก็ คำสั่งที่ใช้คู่กับคำสั่ง while ก็มีอยู่ สามคำสั่งก็คือคำสั่งคำสั่ง break นะครับคำสั่ง continue คำสั่ง break ก็คือใช้ในการกรณีต้องการให้มันจบหรือออกจาก loop นะครับ ออกจาก loop ถ้า continue ก็จะทำซ้ำไปอีกนะครับ หรือคำสั่ง pass pass คือข้ามไปเลย นั้นตรงนี้ครูใช้คำสั่ง break ก็คือถ้าเมื่อไหร่กดสองก็ให้ break break ก็คือออกจาก loop พอออกจาก loop มันก็ไม่มีคำสั่งต่อแล้วมันก็จบการทำงานนะครับ ลองรันดูผลนะครับ อ่ามันจะขึ้นเมนูมาว่าหนึ่งนะครับ ตามที่เราพิมพ์หนึ่ง continue สอง exit แล้วก็ขึ้นข้อความว่า choose is ให้เราเลือกนะครับนั้นบอกแล้วว่าถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ อ่า งั้นลองใส่ข้อมูลนะครับ อ่าแต่ว่ากูใส่เลขหนึ่ง อ่ามันก็จะขึ้นซ้ำมาอีก มันก็คือวนกลับไปนะครับ พอใส่เลขสาม อ่าตรงนี้เลขสามมันจบการทำงานไปแล้ว อ่าจริงๆมันจะไม่จบเพราะเราจะจบได้ต้องใส่เลขเลขสองนะครับ อ่า อาจจะเกิดข้อผิดพลาดในตัวการทำงานนะครับ อ่าเอาใหม่ อ่าใส่เลขหนึ่งมันก็จะวนซ้ำอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใส่เลขสอง นะครับอ่าก็จะจบ นะครับ ในเวลาเขียนโปรแกรมจริงๆเราก็ต้องมาแก้ไขเมื่อกี้ที่ครูใส่เลขสามบางครั้งมันก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับแต่ให้ดูหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่ เรา ทำซ้ำแบบไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ และก็สามารถออกจากลูป วนซ้ำโดยผู้ใช้เองแล้วก็จะส่วนใหญ่ใช้คำสั่ง for นะเอาคำสั่ง while นะครับ ส่วน for ก็คือใช้ในกรณีที่เรารู้ว่าต้องวนกี่รอบกี่รอบเราก็ใส่คำสั่ง for แต่ว่ามันจะสั้นกว่าคำสั่ง while แต่ว่าคำสั่ง while บางทีมันก็มีความยืดหยุ่น กว่าคำสั่ง for เยอะนะครับ อ่าเลือกโปรแกรม อ่าลองอีกสักหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวแปร list อ่าคุณมีตัวแปร a เป็นตัวแปร list นะครับ มี foo มี bar มี bus มี qux ตัวแปร s เท่ากับ foo เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปร i เป็นตัวนับรอบให้ที่ศูนย์ อ่าแล้วก็ i น้อยกว่า len a a ก็คือตัวแปรแบบแบบ list มีกี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตรวจสอบด้วยคำสั่ง if ถ้า a ตัวที่ i นะครับ ก็คือตัวที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เท่ากับเท่ากับ ตัวแปร s คือคำว่า foo นี่ครับเท่ากับ foo เมื่อไหร่ ก็ให้แสดงข้อความว่า คำว่า foo นี้อยู่ในใน list นี้นะครับ เป็นการหานะครับ หาว่าข้อความที่เราต้องการอยู่ใน list นี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็ให้เบรกก็คือออกจาก loop while ไปเลยนะครับ ก็คือเจอแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เจอนะครับ ถ้าไม่เจอก็ให้บวก i อีกหนึ่งก็คือขยับตัวแปร i ไปอีกหนึ่งนะครับ จากศูนย์ก็เป็นหนึ่งก็วนกลับไปนะครับ วนกลับไปอีก ถ้าไม่เจอก็วนกลับไปอีกนะครับ ถ้าเจอก็เบรกก็ออกนะครับ ออกไปทำงานตรงไหนนะครับ ก็คือหลังตรงนี้เลยนะครับ หลัง else นะครับ while จะใช้คู่กับคำสั่ง else เหมือนกับคำสั่ง if นะครับ if ก็มี else นั้น while ก็มี else ก็คือเป็นจริงนะครับ ก็ทำแต่เมื่อไหร่ไม่จริง สามารถมากำหนดเงื่อนไขได้ว่าให้ทำอะไรนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ถ้าว่าวนไปแล้วจำนวน สี่ ครั้ง ไม่เจอเลยนะครับ ก็คือวนไป สี่ ครั้งก็มาทำหลัง else ก็คือบอกว่า foo ไม่พบนะครับอลองดูผลนะครับอบอกว่า foo is found in list ก็คือเจอตัวแรกเลยนะครับ ก็คือว่าขนาดที่เป็นศูนย์นะครับถ้าเท่ากับ foo นะครับ foo เท่า foo ตัวแรกเจอ พอเจอปุ๊บมันก็เบรก เบรกก็ออกมาอยู่หลังจบการทำงานก็คือบรรทัดที่ สิบสาม นะครับ ไม่ใช่ สิบสองอ่าแต่ถ้าลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับอ่าเปลี่ยนคำว่า foo เป็นคำอื่นนะครับอ่าอย่างเช่นคำว่า as s อ่าอย่างเนี้ยมันไม่มีอยู่ใน list เนี่ยครับ แล้วก็ส่องรันดูอ่ามันก็จะบอกว่า ass not found in list ก็คือไม่พบใน list ที่เราใส่ข้อความนี่ก็คือมันจะวนตรงนี้ก็ไม่เจอ ไม่เจอมันก็วนไปอีก ไม่เจอก็วนอีกนะครับ ไม่เจอก็วนอีก จนครบสี่รอบสี่รอบมันก็มาทำหลังคำสั่ง else ก็บอกว่าไม่พบนะครับอ่าลองใส่คำว่า bar นะครับ bar ใส่คำว่า bar ลองรันดูนะครับอ่าคำว่า bar ก็พบนะครับ เพราะว่าคำคำแรก foo อ่า foo ไม่เจอ foo ไม่เจอมันก็บวกอีกหนึ่งก็ไปคำที่สองคำที่สองตรวจสอบเจอมันก็บอกว่า bar found in list แล้วเจอคำสั่ง break คำสั่ง break ก็จะออกจาก loop มามาบรรทัดที่สามก็คือไม่มีคำสั่งต่อแล้วมันก็เลยจบนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับอ่าคำสั่งในการวนซ้ำนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือยังไม่ get ยังไงนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จาก Google นะครับ หรือจาก YouTube ซึ่งมีคลิปสอนนะครับการอธิบายมากมายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ